สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้ พาทองคำมาเยี่ยมน้องชื่นใจครับเจ๊ยังไม่เข้าไปหาเจ๊ไพบูลย์เลยครับ ตั้งแต่เจ๊ได้ หนุ่มใหม่ผู้บ่าวใหม่นี่ไม่ไม่สนใจเราเลยครับ เห็นเรากลัวโอ้โหน้องชื่นใจครับดูครับ ตัวดำเมี่ยมเริ่มอ้วนขึ้นมากแล้วครับนี่ ตั้งแต่มาอยู่กับควานจำโปะนะครับ อ้วนดำดูครับ รู้สึกชอบทองคำครับเห็นไหมครับ แต่หนุ่มๆของเราไม่สนใจครับ ได้ของกินกินอย่างเดียว ไม่ได้สนใจเลยว่าสาวๆจะชอบหรือไม่ชอบ ฉันจะกินครับ ฉันไม่สนใจครับ ดูครับโอ้ขัดตัวซะดำเลี่ยมเลยครับนี่ ควานจำโปะครับสุดยอดมากครับนี่ อืม โอ้โหนี่จะตามสาวแล้วครับ บอกว่าเขาไม่สนใจสาวไม่ได้ครับดูครับ สาวเดินหนีตามเลยครับนี่ นี่ครับรู้สึกว่า ดมกลิ่นแล้วดมกลิ่นแล้วครับ ดูครับเสือเฒ่าของเราช้างไม่อยู่ <laughs> แล้วแต่ช้างจะพาไปเหมือนกันครับนี่ไม่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทางไหนได้แล้ว แล้วแต่ช้างจะพาไปครับพาไปไหนก็ไปทางนู้นเลยครับ <laughs> ไม่สนใจแล้ว นี่ครับมีการทักทายกันบ้างเล็กน้อยครับดูครับ นี่ครับ น้องชื่นใจก็ชอบครับ อยากให้หนุ่มๆมาอยู่ด้วยอย่างนี้ครับดูครับ ไปเอาเซาะเอาเซะดูครับถูกันแล้วครับนี่ นี่ครับเป็นท่าประจำของเขาทองคำมาถูเลย <laughs> ผู้บ่าวหนีครับไม่ให้ถูครับ จะดูว่าคนอยู่ข้างบนจะมี การแบบบังคับช้างได้หรือเปล่านะครับ อยู่ข้างบนหรือว่าขึ้นไปนั่งเป็นหุ่น <laughs> อยู่เฉยๆนะครับ ลองชื่นใจเอาแล้วครับไปถูอีกแล้ว นี่ครับดีนะครับ หนุ่มเจ้านี่ เจ้านี่หนีอย่างเดียวครับ โอ้โหหัวสับปะรดหล่นออกจากปากดังตุบขวาวับคืนเลยครับ <laughs> กลัวชื่นใจแย่งชื่นใจไม่ เอาแล้วครับเขากินประจำแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ ชื่นใจชอบแต่นี่ นี่ครับถอยนี่ นี่ครับ ถอยถอยนี่ นะครับกลัวน้องชื่นใจถูครับไม่อยากให้ถูครับจะเดินหนีอย่างเดียว ดูครับคนอยู่ข้างบนจะบังคับได้หรือเปล่า <laughs> ได้แต่ถอยถอยช้างไม่ถอยให้นะครับถอยแต่ถอยแต่ช้างไม่ถอยให้ไม่รู้จะทำยังไงก็ดูจะไปกินหญ้าเขาหรือเปล่าเขาดูนะครับ ถอยรู้ถอย น้องชื่นใจก็ตามแล้วเหลือเกินครับอืม เดี๋ยวเราจะพาไปหาจีอีกทีนะว่า จีจะเป็นยังไงนะครับน้องชื่นใจนะครับ น้องชื่นใจชอบแล้วครับแต่หนุ่มไม่ชอบนะครับ
หมดแนวกินแล้ว
ถอยถอยนี่หมดของกินก็จะไปหาของกินอย่างเดียวครับนี่ เอาวะเอาดูครับบังคับช้างมาไม่ได้แล้วครับนี่
ไป เอาไปสร้างมันเถอะ
ทำยังไงครับเอา มา
ไป
โอ้ ควานช้างของเราครับ
ไป
ไม่สามารถเอาช้างไปได้นะครับนี่
ไป
มาเร็วมาเร็ว มากระดิกขามาวะ
ไป
โอ้เอาแล้วครับสงสัยจะได้นอนอยู่ตรงนี้เลยวันนี้ ไปแต่บอกไปไปไปแต่ช้างไม่ไปสักทีครับดู เอา
ไปวะ
มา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  มีศัพท์ใหม่มาด้วยนะครับบอกว่าไปวะเขา เขาว่านี่ช้างนะบอกไปวะ ศัพท์นี้มาใหม่นะครับนี่ เออ มามา
ไป
มา มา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  นี่ครับ เจ้าสีครับกับม้า จำกายครับครับสองตัวนี้ครับ เราว่า จะแวะไปหาเจ๊หน่อยครับไปไม่ได้ครับเพราะว่าเจ๊ช่วงนี้กำลัง ถ่ายท้องท้องเสียอยู่ครับไปไม่ได้ครับ เราก็ต้องเดินทางกลับบ้านอย่างเฉยๆดูเสือเฒ่าขี่ช้างกลับบ้านก็พอแล้ว เจ้าช้างไปถึงบ้านเลยครับดูครับการเดินของช้าง ค่อยๆย่องไปนะครับ มา มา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 
ไป
ดูครับ เอาแล้วครับ
มันบ่ไปกับอยู่นี่ตัว
สุดยอดมากนะครับการ การนี่ช้างบอกช้าง เอาช้างมาไม่ได้ก็ให้มันนอนอยู่นี่ก็บอกโอ้สุดยอดเลยครับดีเสือเฒ่าของเราครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่อยากเห็นที่เขาขี่ช้างนะวันนี้ก็จัดได้แล้วนะครับ จัดได้แล้วนะครับดีครับครั้งแรกในชีวิตของการขี่ช้างของเขานะครับ โดนบังคับหรือว่าเต็มเต็มใจก็ไม่รู้ครับ ดูหน้าตาเอาเองครับว่าคำตอบมันเป็นไง น้องเลิศรักก็
ไป
อาการดีขึ้นแล้วนะครับ น่าไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ไป
ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะหายครับ ว่าหมอเท่าก็บอกจะมาเป่าพรุ่งนี้วันเสาร์อีกวันเดียวก็ หยุดแล้วครับเพราะว่าไม่มีเชื้อแล้วนะครับตรวจดูไม่มีเชื้อไม่มีอะไรแล้วปกติดีแล้ว ก็จะหยุดครับนี่ ทองคำไม่เจอเจ๊ไม่อยากไปครับ ดูครับเจ๊เจอทองคำก็หันหลังใส่ครับ
ไป
นี่ครับ เพราะว่าเจ๊กลัวครับตั้งแต่ไปได้หนุ่มน้อยใหม่นี่ รู้สึกว่าเจ๊ไม่ค่อย จะนี่เท่าไหร่ครับ ทองคำของเราก็ เดินเหน็บสับปะรดของเขากินกลับบ้านอย่างสบายใจเลยครับกับควาน ของเขาครับ
ไป
การบังคับช้าง <laughs> ได้แต่บอกไปไปไปอย่างเดียวครับแต่ช้างไม่ไปเลย <laughs> ดูครับจะไปกินไอ้ทองจะไปกินใบไผ่เขาหรือเปล่าครับก็ดูครับ มาลูกมา วันนี้จะสามารถเอาช้างกลับบ้านได้หรือเปล่าครับ <laughs> เสือเฒ่าของเรานะครับ ดูครับ มาลูกมามามา
ไป
พอๆกันกับลูกสาวของเขาครับ คนเล็กนะครับนี่ ทำอะไรไม่ได้ขึ้นไปนั่งร้อง กากากอย่างเดียวครับควานเน็ตของเราถ้าขึ้นไปแล้วถ้าถ้าบังคับช้างไม่ได้ครับ <laughs> แม่เขาก็เหมือนกันครับ ดูครับ สไตล์เดียวกันครับ
หามาได้เลยเหรอ อืม
นี่เราเดินผ่านตรงนี้มาครับ มองไปเห็นอะไรครับตรงนี้ในป่าหญ้าของเราครับ มาเจอเห็ดปวกครับดอกหนึ่งครับนี่เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกเฮ้ย
แหมเท่านี้
เจอเห็ดปวกดอกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเดินดูอีกทีครับ ว่าตรงนี้เคยเกิดนะครับ ไม่มีครับ โอ้นี่อีกดอกหนึ่งครับนี่ ดอกเล็กๆเองตัวนี้ ดอกเล็กๆ เจอเห็ดปวกสองดอกนะครับ ในป่าหญ้าของเราครับ เห็ดธรรมชาติเกิดเองนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับเห็ดที่เราเก็บมาเมื่อกี้สองดอกครับ มาดูฟ้าวันนี้ครับครึ้มทั้งวันครับแต่ไม่ตกครับมา วันนี้เจอเสือเฒ่าขี่ช้างมีแต่คนเซลเลยครับวันนี้ มา ดิขาดินี่มันยังอยู่
จะว่าคนปกติสิ
ดูครับบังคับช้างไม่ได้เลยครับ นั่งขึ้นไปนั่งยิ้มอยู่แต่บนหัวช้างครับช้างจะไปได้ยังไงครับ <coughs> เจอเขาเซลไปไม่เป็นเลยครับ
ไม่มีการขี่ช้างกีดกันนะครับแต่สมัยนี้ ก็เลยย้อนรอยนะครับไปดูหน่อย โอ้ได้ได้เห็ดแล้วน้ำเดิน
ได้เห็ดครับไปขี่ช้างได้เห็ดนะครับ เออได้เห็ดน้ำครับล่องมึงว่าธรรมดาที่ไหนนะครับ
เห็ดกันน้ำครับ
ครับได้เห็ดน้ำครับขี่ช้างไปได้เห็ดด้วยนะครับ เห็ดบวก
เฮ็ดบวก
ได้สองดอก
ครับ
นี่ดอกกระน้ำมองนี่เด้เขาเก็บงวดที่แล้วเขาก็เก็บ
นี่ เก็บ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับช่องของเรานะครับช่องพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ที่รับชมในช่องของเราจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับ นี่ครับกลับมาถึงบ้านคู่บัดดี้เขาครับไอ้หลงกับเจ้าทองคำไปนั่งเฝ้ากันครับ เฝ้าทองคำกินหญ้าครับเจ้าหลงครับ ดูครับ วันก่อนเจอหนุ่มเสก เตะนะครับนึกว่าทองคำครับไปอยู่ใกล้ๆขาโดนในหนุ่มเสกเตะกระเด็นเลยครับไอ้หลงครับ อันนี้ไปนอนนั่งเฝ้าทองคำเลยครับนี่ ยอดมากครับ